ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้คดีเนี่ยครับเป็นเรื่องของอุบัติเหตุรถชนกันนะครับคดีเนี่ยครับข้อเท็จจริงนะครับก็คือว่าคนที่ขับรถเนี่ยนะครับจำเลยที่เขาถูกฟ้องในคดีเนี่ยนะครับเขาขับรถกระบะนะครับขึ้นสะพานพอขึ้นสะพานไปแล้วเนี่ยในช่วงจังหวะว่าที่เขาลงสะพานนะครับมีรถจักรยานยนต์เป็นสำล้อซาเล้งเนี่ยนะครับคนขับรถกระบะท่านเนี่ยนะครับซึ่งขับรถยนต์เนี่ยพอลงจากสะพานมาเนี่ยก็เลยทำให้ชนกับรถของซาเล้งนะครับเป็นเหตุให้คนที่ขับรถจักรยานยนต์ซาเล้งเนี่ยนะครับสำล้อเนี่ยนะครับเกิดเสียชีวิตเลยคดีเนี่ยครับก็สร้างมาเนี่ยซึ่งความสูญเสียเนี่ยให้กับครอบครัวผู้ตายนะครับคดีเนี่ยครับพอเกิดการเสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับผู้ตายนะครับในคดีเนี่ยครับเขาเนี่ยอยู่กินฉันสามีภรรยาแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันก็มีลูกด้วยกัน2คนภรรยาของผู้ตายนะครับซึ่งเขาสูญเสียบุคคลนั้นเป็นที่รักของครอบครัวไปนะครับเขาเนี่ยมายื่นฟ้องต่อศาลนะครับมาเรียกร้องเลยนะครับภรรยาของผู้ตายนะครับซึ่งอยู่กินฉันสามีภรรยาเนี่ยนะครับจะมาใช้สิทธิ์ฟ้องร้องนะครับกับคนที่ขับรถกระบะเนี่ยนะครับไปชนผู้ตายเนี่ยถึงแก่ความตายเนี่ยเพื่อเรียกร้องค่าขาดไร้อุปการะเนี่ยให้กับลูกผู้ตายเนี่ยได้หรือไม่นะครับก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเขาเนี่ยจะวางหลักเอาไว้เลยนะครับในมาตรา 420 นะครับผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีแก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นคดีเนี่ยครับนอกจากจะมีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 420 นะครับคดีเนี่ยครับศาลท่านหยิบยกหน้าที่ระหว่างบิดากับบุตรนะครับมาตรา 1563 เนี่ยนะครับเขาวางหลักเอาไว้สั้นๆเลยนะครับบุตรจำต้องอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดาเนี่ยครับคดีเนี่ยครับนอกจาก 1563 แล้วนะครับมาตรา 2564 นะครับในวรรคแรกนะครับเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าบิดามารดาจำต้องอุปการะเลี้ยงดูและให้การศึกษาตามสมควรแก่บุตรในระหว่างที่เป็นผู้เยาว์ วรรคสองนะครับบิดามารดาจำต้องอุปการะเลี้ยงดูบุตรซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้วแต่เฉพาะทุพพลภาพและหาเลี้ยงตนเองไม่ได้ คดีเนี่ยครับเรามาดูนะครับศาลท่านหยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1627 เลยนะครับมาตรานี้สำคัญเลยนะครับบุตรนอกกฎหมายที่บิดาได้รับรองแล้วและบุตรบุญธรรมนั้นให้ถือว่าเป็นผู้สืบสันดานเหมือนกับบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายตามความหมายแห่งประมวลกฎหมายนี้มาตรา 1627 นะครับก็คือบุตรนอกสมรสนะครับซึ่งคุณพ่อเนี่ยนะครับไปรับรองนะครับเขาจะมีสิทธิ์เนี่ยในฐานะที่ว่าเป็นทายาทนะครับแต่ว่ามีสิทธิ์เนี่ยได้รับแค่มรดกนะครับเรามาดูนะครับนอกจากจะมีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แล้วนะครับศาลท่านหยิบยกประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 55 เข้ามาด้วยนะครับเมื่อมีข้อโต้แย้งเกิดขึ้นเกี่ยวกับสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคลใดตามกฎหมายแพ่งหรือบุคคลใดเนี่ยจะต้องใช้สิทธิทางศาลบุคคลนั้นชอบที่จะเสนอคดีของตนต่อศาลส่วนแพ่งที่มีเขตอำนาจได้ตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายแพ่งและประมวลกฎหมายนี้คดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านตัดสินเอาไว้เมื่อปีพ.ศ. 2546 นะครับข้อเท็จจริงนะครับก็คือว่าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 1564 นะครับบิดามีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายเท่านั้นส่วนบุตรนอกกฎหมายที่บิดาได้รับรองแล้วตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1627 ให้ถือเป็นผู้สืบสันดานเหมือนกับบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งมีผลทำให้เป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับมรดกในฐานะทายาทโดยธรรมเท่านั้น เมื่อชอนะครับผู้ตายเนี่ยไม่มีหน้าที่ตามกฎหมายในการอุปการะเลี้ยงดูเด็กชายสอและเด็กชายวอบุตรของโจทก์นะครับโจทก์ในฐานะผู้แทนโดยชอบธรรมของเด็กชายทั้งสองนะครับจึงไม่มีอำนาจฟ้องเรียกค่าอุปการะจากจำเลยผู้กระทำละเมิดแก่ผู้ตายได้ คดีเนี่ยครับโจทก์นะครับเขาเนี่ยมายื่นฟ้องนะครับโดยได้รับอนุญาตให้ดำเนินคดีอย่างคนอนาถาเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องของการยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลนะครับโดยเขาเนี่ยนะครับ ยื่นฟ้องมาว่าโจทก์นะครับกับนายชัยกมลเนี่ยอยู่กินฉันสามีภรรยาโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสมีบุตรด้วยกัน2คนนะครับคือเด็กชายสุริยานะครับและเด็กชายวัฒนา นายชัยกมลเนี่ยได้รับรองบุตรทั้งสองคนแล้วจำเลยที่1นะครับเป็นลูกจ้างของจำเลยที่2และจำเลยที่3เมื่อวันที่6ธันวาคมนะครับพ.ศ.
2543 เวลาประมาณ 10 นาฬิกานะครับจำเลยที่ 1 ขับรถยนต์กระบะหมายเลขทะเบียนลอลิงจอจาน137กรุงเทพมหานครนะครับของจำเลยที่ 2 ตามคำสั่งและในทางการที่จ้างของจำเลยที่ 2 และที่ 3 มาตามถนนกาญจนาภิเษกนะครับมุ่งหน้าไปทางต่างระดับฉิมพีนะครับตัดกับถนนปิ่นเกล้านครชัยศรีในช่องเดินรถที่ 1 นับจากทางด้านซ้ายมือของจำเลยที่ 1 นะครับเมื่อมาถึงสะพานข้ามคลองบางละมาดมีลักษณะสะพานเนี่ยนะครับเป็นสะพานโค้งสูงนะครับไม่สามารถมองเห็นบุคคลเนี่ยที่อยู่ปลายสะพานอีกด้านหนึ่งได้นะครับจำเลยที่1นะครับขับรถยนต์ลงจากสะพานดังกล่าวนะครับด้วยความเร็วและประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงทำให้รถยนต์ที่จำเลยที่1ขับมาชนกับรถสามล้อเครื่องหรือรถซาเล้งนะครับไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนที่นายชัยกมลเนี่ยขับอยู่นะครับด้านหน้าของรถยนต์ของจำเลยที่1ในช่องทางเดินรถช่องเดียวกันเนี่ยนะครับเป็นเหตุให้นายชัยกมลเนี่ยถึงแก่ความตายขอให้บังคับจำเลยทั้ง3นะครับร่วมกันชำระค่าขาดไหมอุปการะ ให้แก่เด็กชายสุริยาเป็นเงิน 216,000 บาทและเด็กชายวัฒนาเป็นเงิน 504,000 บาทกับดอกเบี้ยนะครับ 8,136 บาท 98 สตางค์รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ 728,136 บาท 98 สตางค์ให้แก่โจทก์พร้อมด้วยดอกเบี้ยเนี่ยตาร้อยละ 7 ครึ่งต่อปีนะครับของต้นเงิน 720,000 บาทนับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จในระหว่างที่ไต่สวนคำร้องขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลเนี่ยนะครับโจทก์เนี่ยขอถอนฟ้องจำเลยที่3ศาลชั้นต้นเนี่ยท่านอนุญาตนะครับต่อมานะครับจำเลยที่1นะครับให้การว่าอย่างนี้นะครับโจทก์เนี่ยไม่มีอำนาจฟ้องเนื่องจากเด็กชายสุริยาและเด็กชายวัฒนาเนี่ยมิใช่บุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของนายชัยกมลผู้ตายนะครับจำเลยที่1นะครับเขายอมรับเลยนะครับว่าในวันเกิดเหตุนะครับจำเลยที่1เนี่ยขับรถยนต์คันหมายเลขทะเบียนลอลิงจอจาน137กรุงเทพมหานครจริงแต่เหตุคดีนี้เกิดจากความประมาทของผู้ตายนะครับซึ่งขับรถสามล้อเครื่องออกจากซอยข้างถนนอย่างกระทันหันตัดหน้ารถยนต์คันที่จำเลยที่1ขับเนี่ยในระยะกระชั้นชิดนะครับค่าเสียหายที่โจทก์เรียกร้องมาเนี่ยสูงเกินไปเมื่อวันที่13กุมภาพันธ์นะครับพ.ศ. 2544ครับจำเลยที่1เนี่ยได้ให้ความช่วยเหลือแก่ทายาทของผู้ตายแล้วเป็นเงินจำนวน 130,000 บาทนะครับและมีข้อตกลงกันว่าจะไม่เรียกร้องสิ่งใดอีกนะครับจากจำเลยที่1ซึ่งโจทก์เนี่ยครับทราบข้อตกลงดังกล่าวจำเลยที่1เนี่ยจึงไม่ต้องรับผิดต่อโจทก์ขอให้ยกฟ้องเลยนะครับคดีเนี่ยครับจำเลยที่1นะครับเขาเนี่ยมายื่นคำให้การต่อสู้เลยนะครับคดีเนี่ยครับจำเลยที่2เนี่ยขาดนัดยื่นคำให้การนะครับเขาบอกเลยนะครับว่าโจทก์เนี่ยนะครับไม่ใช่ภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ตายนะครับแล้วบุตรทั้งสองคนนะครับไม่ใช่ลูกที่ชอบด้วยกฎหมายของผู้ตายคดีเนี่ยครับเขามาสู้ตัดฟ้องเลยนะครับแล้วก็เขามาต่อสู้ว่าเหตุที่รถชนกันเนี่ยนะครับเกิดจากที่นายชัยกมลเนี่ยนะครับขับรถเนี่ยเลี้ยวออกมาเนี่ยตัดหน้าเขาเนี่ยในระยะกระชั้นชิดก่อนหน้านี้นะครับเขาเนี่ยเคยมีการจ่ายเงินเยียวยาไปแล้ว 130,000 บาทเนี่ยนะครับโจทก์เองนะครับซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายในคดีเนี่ยครับก็ทราบเรื่อง เขาขอให้ศาลยกฟ้องเลยนะครับคดีนี้ศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิจารณาจากคำฟ้องคำให้การแล้วนะครับจากการสืบพยานกันแล้วคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิพากษายกฟ้องเลยนะครับพอศาลชั้นต้นท่านพิพากษายกฟ้องแล้วนะครับโจทก์นะครับอุทธรณ์เฉพาะปัญหาข้อกฎหมายโดยตรงต่อศาลฎีกานะครับโดยได้รับอนุญาตจากศาลชั้นต้นตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 223 ทวีนะครับในขณะที่ใช้ตัดสินในคดีนี้นะครับคดีนี้ครับขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยอย่างนี้นะครับว่าข้อเท็จจริงที่ศาลชั้นต้นรับฟังจากพยานหลักฐานในสำนวนฟังได้ว่าโจทก์กับนายชัยกมลเนี่ยอยู่กินฉันสามีภรรยาโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับมีบุตร2คนคือเด็กชายสุริยาและเด็กชายวัฒนานะครับนายชัยกมลเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนรับรองว่าเด็กชายสุริยาและเด็กชายวัฒนาเนี่ยเป็นบุตรนะครับเพียงแต่รับรองว่าเป็นบุตรโดยให้ใช้นามสกุลของตนและไปแจ้งเกิดต่อนายทะเบียนตามสำเนาสูติบัตรนะครับเอกสารหมายจ1นะครับจำเลยที่1เนี่ย เป็นลูกจ้างของจำเลยที่2เมื่อวันที่6ธันวาคมนะครับ2543เนี่ยจำเลยที่1นะครับขับรถยนต์กระบะคันหมายเลขทะเบียนลอลิงจอจาน137กรุงเทพมหานครนะครับชนกับรถสามล้อเครื่องของนายชัยกมลที่บริเวณสะพานข้ามคลองบางละมาด ถนนกาญจนาภิเษกนะครับเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครนะครับเป็นเหตุให้นายชัยกมลเนี่ยถึงแก่ความตายโจทก์นะครับในฐานะผู้แทนโดยชอบธรรมของเด็กชายสุริยาและเด็กชายวัฒนาเนี่ยจึงฟ้องเรียกค่าขาดไร้อุปการะจากจำเลยที่1และที่2นะครับมีปัญหาต้องวินิจฉัยอุทธรณ์ของโจทก์ว่าโจทก์นะครับมีอำนาจฟ้องหรือไม่ เห็นว่าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 2564 นะครับ บิดาเนี่ยมีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายเท่านั้น ส่วนบุตรนอกกฎหมายที่บิดาครับได้รับรองแล้วตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1627 นะครับ บัญญัติให้ถือว่าเป็นผู้สืบสันดานเหมือนกับบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ ซึ่งมีผลทำให้เป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับมรดกในฐานะทายาทนะครับ โดยทำตามมาตรา 1629 เท่านั้น เมื่อนายชัยกมลนะครับ ผู้ตายเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะต้องอุปการะเลี้ยงดูเด็กชายสุริยาและเด็กชายวัฒนานะครับ บุตรของโจทก์นะครับ ในฐานะผู้แทนโดยชอบธรรมเนี่ยของเด็กชายสุริยาและเด็กชายวัฒนาเนี่ยจึงไม่มีอำนาจฟ้องเรียกค่าขาดไร้อุปการะจากจำเลยที่1และจำเลยที่2ได้ ส่วนที่โจทก์อุทธรณ์อ้างบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญเห็นว่าบทบัญญัติดังกล่าวนะครับ เป็นเพียงสิทธิขั้นพื้นฐานของบุคคลเท่านั้น ส่วนการพิจารณาพิพากษาคดีต่างๆนะครับ ย่อมต้องเป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมายที่บัญญัติไว้โดยเฉพาะที่ศาลชั้นต้นพิพากษามานั้นศาลฎีกาเนี่ยเห็นพ้องด้วยอุทธรณ์ของโจทก์ฟังไม่ขึ้น พิพากษายืนนะครับ คดีเนี่ยครับเนื่องจากว่า ตัวผู้ตายกับตัว ภรรยาของผู้ตายเนี่ยนะครับไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะครับ มีลูกออกมานะครับ มีบุตรออกมาเนี่ยอย่างคดีเนี่ยครับเขามีบุตรกันโดยสายเลือดเลยนะครับสองคนเนี่ยแต่คดีเนี่ยครับในเมื่อเป็นบุตรนอกสมรสนะครับ คุณพ่อเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ตามกฎหมาย ทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เวลามีคนมาทำละเมิดอย่างเช่นคดีเนี่ยนะครับ เด็กทั้งสองคนเนี่ยนะครับเขาเนี่ยจะมาเรียกร้องเนี่ยหรือมาฟ้องเนี่ยกับคนที่มากระทำละเมิดเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับ ท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 513/2546 นะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยได้นำหลักกฎหมายดีๆนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆครับมานำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับ แล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับ แล้วคู่กรณีนะครับ เพิกเฉยไม่เคยมาเยียวยาท่านเลย หรือบางท่านนะครับ ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรเนี่ยทางทีมงานทนายอ้อนะครับ ก็อยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อมากับทีมงานเรานะครับ ทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำนะครับ เพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์แล้วก็จะได้รู้ว่าจะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไร ส่วนคนที่ขับรถไปชนเขานะครับ แล้วท่านรู้ตัวว่าท่านเป็นฝ่ายผิดนะครับ ท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาเขานะครับ ท่านต้องรีบไปขอโทษเลยไปแสดงความ รับผิดชอบเลยนะครับเรารู้ตัวว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายผิดนะครับท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาเขาเลยนะครับอยากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายคนที่ถูกรถชนเองก็ดีฝ่ายคนที่ขับรถไปชนเขาเองก็ดีนะครับอยากให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเนี่ยไปได้ด้วยเร็ววันถ้าท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยอยากให้ท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานทนายอ้อนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ขออนุญาตจบรายการนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ